อัสบาเฮาซิเบส
ไปด้านเรา
มันจะเข้าไปเท่าไหร่เขา
ไอ้เหี้ยหน้าคนแข่งเหมือนเดิม
อะไร
ไม่มันเดินได้สองรอบไหม
เข้า เข้า
23
เข้า
โอ้มาเฮาซีเรา
เป็น
เอากูจะหกไปไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงเล่นบอดี้ไฟ
ไม่เหี้ยมึงมีกี่ห้าไว้พ่อได้เวอร์เกียร์สอง
ตายเลยยะโซ
นี่เราเดียวเหรอ
เบลวันครับ
ครับไปเชิญครับเชิญเชิญ
มันดึกแล้วไอ้เหี้ย
มาครับตอนนี้ลิงจ็อกเกอร์เป็นฝ่ายเริ่มก่อนจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้ว ride เป็นหน้าคุ้นๆครับ
หมาวอ
เทิร์นจั่วหนึ่งใบครับ
หมาแวน
ลง ride ครับเอลลี่จั่วการ์ดหนึ่งใบครับจากนั้น
หยิบควิกหำที่เสิร์ชจากกองขึ้นมืออยู่ข้างบนสุดไฟ
ทำเป็นเสือนะแล้วก็กดเทคจากบนมือครับ
ได้
เอาแฮกทาเลียบายครับแล้วก็เอาการ์ดจากใบจาก deck ไปบาย
บายโลซ่าปลากระป๋อง
บายโลซ่าครับเดี๋ยวแม่งลงแดมกูไม่มีเหี้ยเล่น
นี่ใส่สามใบมั้ง
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซ่าวันเดอร์ล่าซาแซ่ปลากระป๋อง
แล้วผมเห็นว่าเป็นลิงจ็อกเกอร์ครับผมก็เลยทำการแบนโจมตีครับ ฮิตจะมีเทคนะครับโอเวอร์ทิกเกอร์ผ่านเลย
พลังแห่งลำโว้
ว้าวทั้งคลิปอะกูบอกเลยโหมันโอเวอร์
เฮ้ยจำไหล
ครับแล้ว
ตีเลยฮิตสองเทคครับ
สอง
มันเปิด5มาอะไรใช่ปะ
เปิดห้าอะไร สภาพเลส
18ฮิต2เทคด้วย
บอย
ให้อะไรอย่างงี้
ให้ไหม
มือฝ่ายชนะเลยดิ
ครับไอ้สัส
18
พลังเวน
วัดบ้างได้เข้า
ไม่ไหวคือโซ่
ผ่าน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 
เฮ้ยโหดเกินสแตนดอร์
เชี่ยบอดได้แน่เลยดูทรงเลย
ดูสิ
ดูสิไอ้เหี้ยแต่ไม่บวกพลังแต่ไม่เป็นไรบวกได้
ทำไมเอ่ย
บาสอง
สกิล
ควยพีจีไอ้เหี้ย
ตีสามได้
พีจี
โอเคนี่นะ
ยิ้วอยู่ได้เว้ย
พอแล้วไอ้เหี้ยสีแดง
จิ้มหนึ่งที่เหลือเรียน
กูทำอะไรกูไม่ได้
เติร์ดไม่มี
เหี้ยทีพีจี
สับ
มันเรียนแต่กองผีได้บวก5,000ไม่สน
ชิบหายแล้วตาย
ตัวนี้สกิลยก
ตายเลยหก
ส่วนหนึ่งที่หนึ่ง
ชิบหายแล้วอีกกี่
ตายเดียวห้าเลยเหี้ยอะไรอีกสามสามใบ
ไอ้เหี้ยเจ็ดเลยห้าไว้สัตว์ว่า
ชิว
เฮอร์ด้าเฮอรี่เพอร่าล้วน
ทิ้ง
เหี้ยเลยวะ
มันเด็กมึงใส่ได้สองใบ
ไม่อะใส่
จัดล้วนยังไงวะ
ชัวสองพอได้เห็น
อ้าวแล้วไอเดนั่นมันไม่เก่งแล้วเหรอ
อะไร
อันนี้เปิด10อะ
5,000
มันก็เก่ง
โดนแบนอันจูกับ
มันลำบากขนาดนั้นเหรอถ้าโดนแบนนะ
มันหาของยากอะ
มา
มือหายเธอละสองใบ
จวนหนึ่ง
30เร็วเหรอ
ปกติมันเสียมือเลย
จกคนละใบ
เสียมือสองเสียมือสองคือได้ใบเดียวอะ
หน้าตาเหมือนของคนเล่าเลย
คุณ15แวน
ตัวนี้ติดปิซึมนะครับ ไม่ใช่ละ
มีโซเจ็ดใบเลย
ไม่ติดนะครับไม่ติด
18ใช่
ตี30
เออ
30
สอง
28
เจอเข้า
หันเลย
โอเวอร์เข้า
เธอนี้ยังทำไปได้แค่ dam เดียวนะ
สาม
อย่าพูดอย่างนั้น
ก็ทำไปแค่ dam เดียวกูยังไม่ได้พูดถึง dam ทั้งสองฝ่ายเลย
กูระแวง
โอ้ย
เธอนี้ทำไปได้แค่ dam เดียวหมายถึงใคร
โอ้ย
ก็ไม่ได้ไอ้สัตว์
มึงก็ไม่ได้
Infinite Zero
หมายบัดดี้
หนึ่ง turn ทำไปได้15 dam อย่างนั้นเหรอ
ฉันน่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่พอเข้าโซ
เพอร์โซนา
ล็อกหนึ่งใบ
เสียหนึ่งมือเพื่อล็อกแค่ตั้งหนึ่งใบ
ได้ล็อกแล้ว ดีใจด้วย
กลายเป็นชาว
ก็ไปตีเฉยๆก็ได้ไม่ต้องความถูกแล้ว
อ้าวเหี้ยบ้าหมด
ดูได้แล้วมึงไอ้เหี้ย
นี่ไง ไม่ใส่ซิงค์ไงเงี้ย
23
มีสามมีสีแดง
วีวีตก
38 2 3 4โอเคไม่ใช่ละ
บ๊อบมี
3 4 3 2 2ไทย
มัมมัมมี่
สี่แปด
เข้าไม่กัน
สองขี้
ขี้เดียวขี้เดียวเข้าเข้า
แค่บาท
ตี43ด้วย
ทำสองทีก็เจอ
ได้
5บาทด้วย
สกิล
สองใบว่ะ
เขาไม่บอกด้วยเขาไม่บอกคุณด้วยฮิเทคอะ
รู้อยู่แล้ว
ตาย
ให้จงใจให้
ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ
เด็กอย่างหล่อนนี่
จริงแล้วฉันรู้แล้ว
ไม่งั้นถ้ากูกาดมันจะไม่ได้แดมแล้ว ฆ่ามันจะไม่ตีแล้ว
กูนอนเลยเหี้ย
ทำอะไรได้
เมื่อลงพี่ ทิ้งมือหนึ่งเปิดสามใบหยิบหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือไว้ใต้กองแล้วก็มันจะบวก5,000แต่ถ้าอีกฝ่ายเป็นเกียร์สามบวก10,000แน่
กูตีแวน
ลงเฮ้ย
สองสาม
อยู่มาได้กี่ใบวะสัส
โอ้โหสั่งเพลงสั่งทางหน้าของลิเจเกอร์ทำไปได้สอง dam นะครับ ตอนนี้ damage จุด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 เซนเซอร์ไว้เดี๋ยวเกิดเรื่องไม่ดี เดี๋ยวทักปุ๊บเกมมันจะเปลี่ยน
Damage 2-1อย่างนี้อะ
สถานการณ์
เอ้ยเออเออช่างแม่ง
ตายแล้วหก
ลืมไม่เป็นไรสวยละ
ตีสี่
อย่าใบ
อันนี้2 ใน 3เลยเบสบัน
เบสบัน
โอเค
4 3
สบาย
ไม่มีโอกาสได้แก้ตัวด้วย
เข้า
ไม่มีเวลาให้เสียใจ
บวกได้
ไอ้เหี้ยน้ำลงสนาม
ตายเลยไป
พี่
ไปสับ
ยูไม่มี
นี่โคตรหลอน
โอ้กูเรียนก่อน
บะมีบะมีบะมี
ไม่ได้ดีใจ
ไม่ขอได้ใช่ไหมไม่เกิน
ใช่ไม่เกิน
ไอ้สัตว์
สามได้ครับ
ต่อ
แวนโคตรเก่ง
หลอนที่ไหน
ขี้หลัง
ที่พลังอ้าวตาย
โอ้โหทักปุ๊บมีเรื่องเลย
ดองพลังเงิน
Damage 4-2เริ่มตกที่นั่งลำบากแล้วครับทางซาดิอุสจะเป็นอย่างไร
นี่เป็นเบรกพอดีตรงนั้นจั่ว
แม่เขาวางแผนไปแล้ว
เพอร์โซนาไล
เริ่มถูกข้าวเลย
ล็อกหน้าล็อกหลัง
กินมาแล้วอะไรเงี้ย
หรือมี
หมากินขี้
มือกินขี้เลยน่าเกลียดจัด
จริงๆ
อะไรขี้ๆตรงนั้นวะ
ขอดิ ขอดิ ขอดิ
ชนะอยู่แค่ตาเดียวเองเดี๋ยว
นี่มันหลอนไงสัตว์
เดี๋ยวมันหลอน
นี่คือในโม้อย่างเดียว
โอ้หัวกองมันล็อกมาล็อกหลังได้จั่ว
เดี๋ยวมันมาแล้วไม่มี
ไม่กี่ใบพี่ไม่กี่ใบ
มีทีตายเลยจะได้อย่างโง่
แวนผมเก่งมาก
เชียร์ง้อลุงเลยเขา
จบเลย
กูดีใจแล้วมันจะกินแล้ว
คางโคตรโดน ไม่เหมือนข้าวเลย
ล็อก
แล้วเด็กอะไรมันชนะ
อัลโหล
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
นี่
กูลืมไป
บาโล
มีเทคแวนอยู่ด้วย
ก่อนไม่จบ
คาราบาสอันล็อก
เปลืองอ่ะ
มาที่เอาไปดีนี่นะแต่มันยากอยู่
เฮียโดนแดกเดียวเลย
จับอะไรวะ
สบายจริงๆเลย
ที่โยนโฟซัสทั้งสนาม
ขอคลิปหน่อยขอคลิป
ไม่เพราะซัดมันโดนดีเนี่ย
เข้าสู้ได้นี่หว่า
มันไม่ทาเก็ตไอ้สัตว์มันก็ต้องเล่นไปแข่งสู้
นี่โดมิด้าโคตรเก่ง
แต่มันน่าต้องรีบจบนะจบได้เลย
เก็บไปการ์ดด้วยกันเดี๋ยวเลย
ส่งแล้วฝ่าอยู่แทน
33 2
ที่ออกไปเดโมโมจบที่
กูที่เนียวเจ
ผมไม่กาดแล้วพี่เข้าเลยไม่ใช่
มันเด็กมันโอกาส
กูเจอที่สอง
เข้า
เลย
อ้าว
เบียร์กูเหนื่อยเลยสัส
ไม่จบก็ไหว
นิ้ว
ทำไม่ไหว
ไม่จบมันโม้เด็กมันไหน
เด็กมึงมีแค่เกียร์สามมันมือเลย
ใช่ได้กูไปที่เกียร์สามเลย
คอยเลยเฮีย
20ไป
1 2 3 4 53,000 11 18 2 2 2 3 3 3 4 3ลูกอีกลูกหนึ่ง53
53
53
ขอ45
มาแล้ว
ตกคิ
ไม่ตก
เออตกทิกเกอร์ดีกว่า
ไว้อยู่
เป็นเท่าไหร่วะ
อันนี้23
ขอ35
ขอ35เนาะ
ที่โอเว่น
ตามที่
จัว
อุ้ย
ใครโดนเลยแทงวะ
หกคุณ
ไม่คุยอยากให้ฝ่ายรู้ว่ามันเป็น
เออโซนอะไร
แล้วกะหรี่แห่งยุคกระภพมันมีจริงปะวะ
โอ้ยเขียน
มีจริง
กูได้ยินว่ากะหรี่
ก็ถูกแล้วได้ยินถูกแล้ว
กระดูกแล้ว
ไม่ใช่กระบี่ใช่ไหม
ไม่ใช่กะหรี่
กระบี่ไรเทียมทาน
แต่
ไปหอนเที่ยอะไรวะ
เฮ้ย
ไปเลยหมื่นหนึ่ง
กดแวน
เธอได้หรือว่าเรียนคิวอะ
หิวอยู่ได้
โปโปเลยซัมโป
เอาเลย
จั่ว
หาเอาเด่นอยู่เลย
บวกไป
ทิ้งเลยเหี้ยไม่ใช่
20
ไปรู้เคียวสาวสองใบนี่กูเอาเด่นด้วยนี่
ตรงไหนเอาเด่น
ไอ้ใจ
นี่
นี่ไง
23
เข้า
เข้าไหม
ไม่กด
ไปเข้า
เดี๋ยวสองจะ
สามลูก
เที่ยวจะเราได้เที่ยวหมดได้
อ่านเลย
ตัวซื้อโง่
ลองเพลงลองเพลงสิ
ห้าคือกบไอ้เหี้ย
ขอฟอสหน่อยขอฟอสหน่อย
กินเดียวหน้ากู
โปโปเลยซัมโปอะไรนะโน
หน่วยกันเดียว
ขึ้นมือ
ทิ้ง
ไอ้เหี้ยมีสิโลโยคีเลย
ตัวนี้คือตัวอะไร
คนเรื่องสีควายบ้าวะ
เคมันเท่า
อย่าอ้าปากเยอะผมเสียว
หืม
โอกโลกโอกโลก
เมื่อก่อนมันจะมีอีกหน่อยมันจะมีชิวหัวเด็ก
มีอยู่
แล้วไหน ZBT 07
ไอ้20,000จะต้องไปหลัง
ดีแซบ BT 07
ลืมล็อกเลย
แล้ว08
ก็เป็น B แซบเลย
ไม่ล็อกก่อนเหมือนกันนะ
โอ้ย
เอาล็อกมาล็อก
พี่โอพี่โอ
อันนี้มันจะแจกคอร์สอันหนึ่ง
ตีร้อยล้าน
โซมาโซ
จ่วยมา
สนามเลย
เอาดู
จั่วแล้ว กูจั่วยังวะจั่วจากอันนี้จั่วแล้ว ลืม
กูไม่รู้
กูก็ไม่ได้ดู
มึงเล่นเร็วข้าพเจ้าไม่ทราบ
43
4 3 2
ตีร้อยล้าน
จีมาดิเก็บไป
คิดว่าได้เดี๋ยวมันได้
สองได้
เจ็บเข้า
วันนี่
เราไอ้ดีไป
ผ่าน
เฮ้ยไม่ใช่
โอเคสามสาม
ผมว่าได้หุงข้าวไปสักหนึ่ง
คิวขี้ เล่นที่ได้หิวขี้เยอะไอ้เหี้ย
30,000
มาเลยว่ะ
นู่นน่ะ
18,000 2333
ช่วยด้วยช่วยด้วย พี่เพชรอยู่ในกางเกง
บัวเนี่ย
ฮะ
ทำไมไม่ไอ้เหี้ย
จั่วยังจั่วแล้ว
จ่อแล้วจ่อนี่
3
เพชรกำลังเลื้อย
15
นี่เหรอ วิธีการยื้อของบีพีพีบอก
ไม่ได้
หลอดเดียวแล้ว
เป็น
พลังนี่
เซคัน
นี่จะสาม
เติร์ด
มาได้ทุกเทิร์นจริงๆกูคิดผิดแล้วที่ไม่ได้ตีมันทิ้งเนี่ย
ทิ้งมือดิ
ลูกมือไอ้ตีก่อน25
โอ้ย
ตี
ไป
เชี่ยแรงมาเท่าไหร่วะ25ลูก35
รู้หรือยังถ้าเราไปข้างหน้าเราจะไม่สามารถเห็นข้างหลังได้
น่าสนใจ
20แบน
ดูไม่ได้ดูมือ
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ
แต่ทีหลังไม่ตั้ง
ครับ
ครับ
23
แต่ที่หลองไม่ตั้ง
วันนี้เลิกกันเร็วๆเนอะไม่เกินพอให้เล่นไม่เกิน4 ทุ่มนะครับ วันนี้นะ
ยังไง4 ทุ่ม
เท่าไหร่นะ
23 3เลย
จะอยู่ถึง4 ทุ่มหรอไม่น่า ทรงนี้น่าจะจบแล้วเร็วจบเร็ว
เท่าไหร่นะ
23 2ที่2ได
โอเวอร์
ไม่ได้
โอ้ย
พันเลย
ซิงเกิลฮิว
อันล็อก
ล็อกไม่กด
ไม่แรงด้วย
เอาตรงนั้น
เอาไว้ตรงนั้นแหละ
ที่หลองไม่ตั้ง
โซวัสสอง
ให้หน่อย
วัดหนึ่งด้วย
ฟอสไปใบ
ของข้าสองใบ
กูไม่กล้า
ตีสองที่สองได
ไปแค่นี้แหละ
ไม่มี
4 3 2ขี้
โอ้ยสามที่
ให้พี่เจาะเลย
ผ่านเทิร์นวันนี้กูรับตีสามแดมมา
โอ้ยบอด
โฆษณาดูหน้ามือ
18,000 2333
มือที่กี่ใบ
1 2 3 4 5 6 7 8
กินไหมวะ
33
อันนี้28
พูดได้
ตัวสองกูเชื่อมันว่ามึงจะได้ออก มึงก็มีทางออก
ได้ออกเลย นี่ตัวแรกตัวหลังพูดได้
28
นี่บวกหมื่นนะตีแรงๆเลย
ดราก้อนบอลเป็นอะไรกับดราก้อนบาร์
กูจะรู้ไหม
ต้องจบละมือยื้อต่อไม่ได้แล้ว
ด้วยสามเวฟนี้ ฉันจะจบแล้ว
5เดียวอยู่ด้วย
อะไร
นี่แค่40
40
นี่อะไร
เฮอร์เบลเฮอร่า
สถานการณ์ยากลำบาก4-4
มันต้องสามนี่หว่านี่40
4-4 Family Game เลย
นุ้ยมันเฮอรี่เฮอร่าอย่างนี้ต่อตูดบูทกัน
โคตรแรง
เฮ้ย กดเลยนะ
เหี้ยไม่ตาย
โอ้ย
บันได
ไม่ตายเว้ยเดือนเจ็ดเฮ้ยโอ้
ยัง
จบ
ไปเอ็ม
ไปดูคอลูกหัว
จั่ว
โอ้โห มันแรงเลย
อันนี้มันบวกพลังป่ะ
บวกพี่
28บวก28บวกหมื่น
เชี่ย
56บวกหมื่น
66
ตอนแรกจะเล่นอย่างเงี้ยแล้วก็ยกขึ้นมือเรื่อยๆตอนแรกล็อกไปได้ใช่ไหมจบเลย
กูโหไม่ยี่
ช่องตาย
อืม
เชี่ยละ
เอาโอกาสสด
48
3 3 2
58ไว้หมื่นนึง
แปลว่า
ใช่ไหม
ฮะ
28 28ใช่ปะ
6
36ไอ้5 5 6
ของรับในโซ่
6 6
6 6 6 6
ผมจะ
4 3 2
3 3 4 8 5 8
ขออีกหมื่น
ได้
8
28
งับ
อืม
ทั้งงับ
เหี้ยกายไม่พอ
23
ก็ได้
รุ่นเลยสาม
เฮ้ย
สามได้ขี้
อยู่
อยู่ได้
สองใบ
น่าจะเรียงครบแล้วมั้งจะไม่ผิด
ฮะ
ก็ผมนั่งเรียงสามใบหน้ากองอะคีย์
โอ้ย
เฮ้ย
เรียงมาแล้ว
มึงเป็นอะไรขึ้นเลยสัส
ไอ้เหี้ยตายเลย
อ้าว
โอ้
เนี่ยก็นั่งเรียงตรงเนี้ยอย่างเดียวเลยอะ
แล้วแชมป์แล้วแชมป์แล้ว
ไม่มีพีจี
โดน Butterfly Effect เข้าไป
คือ
แล้วแม่งแบงค์ย่อยหมดเลยอ่ะ
เรียงกองก็ดันตัวเนี้ยดันเรียงเวลาขึ้นมาหมดเลยอะ
เฮ้ยบูธเวนมันแชมป์สี่สมัยแล้ว
เอ็ดขี้
แต่วันนี้ไม่มีใครเอามาลงจริงๆหรอวะนอกจากไอ้
ฮะ
นอกจากไอ้แต่ไอ้ยังไม่ทันได้แม้แต่เข้าต่อ
ไอ้แตกตั้งแต่รอบแรก
ไอ้เจอรีจ็อกเกอร์ไปแล้วจูไหนกูทำหอยแล้วหอยเรียกเลย
เออโอเค จบคลิปแค่นี้ครับ
นอนบ้านดีกว่า